สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ถ่ายรูปบ่ครับ
จ้า
โอ้ครับผม คุณแม่เราสิถ่ายรูปเลยครับพี่น้องครับ
อ่ะขายนำออฟดิ
ครับ
ขนาดไปทางไหน
ข้างนี้แหละครับ
เออ เอาเอา
ก็คนละขาง
ทางไหน
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่เราไปถ่ายคลิปจะเข้ากัน ครับ
ฮอดดี
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาซื้อเสื้ออุ้งอิง
โอเคครับผม
โอ้สวัสดีครับ โอ
โอ้ยนี่นี่ไทยเดียวกันนี้
้ พระเอก พระเอกเป็นเป็นเป็นผู้ร้องเพลงคมแสวงแค่ไกล
การใช้เม่นบ่เนี่ย
แมนครับมันครับอ่านะครับผม นี่แหละครับ ผมพระเอกที่โด่งดังณตอนนี้นะครับผม
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวหลานไทยให้เบิ่ง
อันนั้นกดเป็น
ครับ
โอ้ครับผมแมนครับผมสวัสดีครับผม
ถ้ากดบ่กดดอกครับอันนี้ก็ได้ข้างในพุ่นโพดโพด
แต่คนดีก็กันใช้
พูดพุ่นเราไปพุ่นมีอะไร
ดีค่ะ
ไปยางน้ำกลแล้วกัน เอาพี่น้องเฮา <laughs> สวัสดีท่านย่างออกมาก็สิบ่อยากอายคนเด้อครับมันคนมาแล้ว ยิ่งถ้าคนรู้จักก็ฮ้องแฮ่งอยากอาย ปาดยายไล่ออกมาพบปะยายไล่ออกมาพบปะ พี่น้องเราพี่น้องครับปาดโถ่พูดน่ะ
ไปถ่ายคลิปก่อนฮะ
<laughs> ไปได้ไปได้ก็เจ้าแล้ว ครับผม
รูปหน่อยครับ
ได้ครับหันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางไฟมันอยู่ทางนี้
โอ้ย ให้ธรรมดาหน่อยไหม
นั่นแหละครับ ได้อยู่ ได้อยู่ตอนนี้ครับถ่ายภาพ
ก็ปกติ ปกติ
ใช่
พี่มาพี่มาพี่
เดี๋ยวจะไปซื้อเสื้ออุ้งอิง
โอเคครับ
น้องน้องเขาเต็มเลยมึง
ใช่ครับอุ้ยผลไหนยายไล่ปลา
มีหอดผัวเก่าผัวใหม่
พูดน่ะ
ใช่ล่ะ
นวดผัวเก่าผัวใหม่พะนะห้ามติดดูชีวิตยายไลถ่ายคลิปนะครับ พบปะพี่น้องยามมาแรงนะครับผม
พูดกล้องอยู่พุ่น
พูดน่ะพูดน่ะกล้องอยู่พุ่นพูดน่ะพูดน่ะ <laughs> มาข่อยได้ให้ไอ้
เอาถ่ายนะโอ้ยหาแดกดัก
ว่ามันดาราเนาะเจ้า
เอาเอา
อุ้ยพี่น้องว่ามันดาราครับเอ้ยปวดพวกบักโม่บักแตงซะแล้วเขาเจะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของเจ้ามา
ปาดพุ่นพุ่น
มืดนะมันมองไม่เห็นหน้า
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่งามอยู่โอ้ยพุ่นน่ะปาดพี่น้องครับ
เห็นแต่แขวแต่ละคน
โอ
เอาขาจับไป้
โอ้ยปวดพวกบักโม่บักแตง
ตายกับพระเอกแน่
อะไรกระไทยคือกันเต็มแม่พี่หันหน้ามาทางพี่แม่คุณแม่เรา
แก้วหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ครับครับ
ตัวกินคือรอแท้
นั่นดิต้องกินขึ้นขึ้นหลอดคนน่ะลูกสาวมาแล้วคนน่ะ ไปแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้องครับอืมบ่ไหวแล้ว <laughs> ไปอ่านลาดแล้วไม่ไรเฮ้ย มันยังไรลูกสาวมาไปอาดลาดไม่มีอะไรไหมพอถาคนคนไหมโอ้ยแม่นอีหลีนะลูกสาวเรามาอ่าน
ฝนตก ตัวทายด้วยจ้า
อุ้ย
คุณแม่หายคุณแม่อย่าหายคุณแม่
ให้น้ำตาเป็นเบิร์ดเป็นสองสามกระปุก
โอ้ยเนาะคุณแม่
เจ้าเป็นหยังกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ไร
แม่เราหายแม่
แม่เราให้เจ้าก็เลยให้น้ำเหล้า
หายแล้วเราสู่เด้อแม่เด้อ
เจ้าเหรอ
โอ้ย
เจ้านั่นแหละเด้อนี่
คอยเป็นไรก็แล้วติ
เจ้าเป็นไรก็เล่าเด้อเดี๋ยวนี้
สู่เด้อแม่เด้อให้กำลังใจโอ้ยเนาะ
โอ้ยข่อยว่าสิซึ้งน้ำเหล้าแล้วเด้บังหันเป็นน้ำยายไล่นี่แหละมาให้ก่อนคนเลยบ่ซึ้งน้ำเลยบัดเนาะแม่เนาะยายไล่ก็โพดก็โพดไปละอื้อหือเนี่ย
พวกกันใช้แพ้
เจอกันบ้านแพง
เอาพ่อสิไปฟ้อนน้ำพระเจ้าบ่ไปหลอกน้ำพระเจ้าบ่
ต้องให้พ่อกันใช้ร้องเพลงน้ำเจ้าต้องร้อง
แม่
ถ้าเสียรุ่นลองเข้ากระลองอะ
เออเอาแพ้วะ
เอ อ ไปบอกไปบอกผัวตัวนั่น
เออ
เออ
เอา ผัวไผสรุปว่าผัวไผ
คนคันแม่นแม่มีร้องเพลง
ผัวแล้วกันผัวแล้วกัน
ตัวเป็นว่าจังไดคือสิดีของแม่สัว
มามาอันเอื้อยเอื้อยเอื้อยมาแต่ฟินแลนด์แล้วมาถ่ายรูปเอื้อยมันลิกา มาถ่ายรูปยืนท่าสแต็กยังอยู่หัน
เอา
พี่น้องคอยพี่น้องคอย
เออพี่น้องเรา
พอการใช่ว่า
มามาเอื้อยเล่าแล้วไปแต่แต่ฟินแลนด์
เออเพิ่นมาแต่ไกลพอคือเว้า
เนี่ย อ๋อพี่น้องคอยไหม
มีเสียง
สาวจาก
ยู
นี่จ้ะ
ฟินแลนด์
ทูบเงียบอีกเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเราเอาเสียมาหลังห่างนี่จ้ะ
เดี๋ยวเพอดีขายเสืออยู่เด้อ
ให้ยายไล่ ให้ยายไล่ให้ยายไล่เล่าเว้าค่ะ
เดี๋ยวบางเทื่อล่ะอาจจะเอา
แล้วผมก็ขายกันนะ
แดง
โอเคไหมได้ยัง
ไหวเหรอ
มันจะวุ่นนะหน้าเวทีเนาะ
ใช่
มันจะวุ่นนะ
เอาขึ้นไปซีโต๊ะซะก่อน
ครับ โอ้ถ้าอุ้งอิงขายน่ะแตก
ไม่ต้องให้ทีมเรานั่นแหละ
มีค่ะแม่
ถือไปคนละแพ็ค
คอยนะไหมคอยไหมคอยขายแหมขายแหม
เบิร์ดแล้วค่อยย่างมาเบิร์ดแล้วค่อยย่างมา
เดี๋ยวพี่เตยค่ะค่ะพี่เตยมันจะ
ได้พอกันได้
เอาพี่น้องครับอีหยังล่ะ
จับแม่
เอาไปทำ
เอาคือได้พอกันคลิปหน้าไว้เด้อ
เดี๋ยวขอไปคน
อีหยังล่ะ ว่าจะสิ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวป่ะ
ไปวันแรกหมดสองร้อย
ก๋วยตำเล็ก ร้านก๋วยเตี๋ยวจอดจอดอยู่ใกล้ด้วยมั้งนี่ พ่อสั่งมาให้แล้วก๋วยเตี๋ยวพี่โอ้ยนี่คืออยากเลยพี่โอ้ยได้ไม่น้อย
บอส
เนาะเขาคิดฮอดกันเนาะ
เรื่องหอนแม่บิว
โอ้ย
โอ้ยไฟบ่อยู่น้องอิงหน้าดำ
โอ้ ย
โอ้นั่นน่ะหน้าขาวแล้วบัด
เอาคุณแม่แล้วยังหายอยู่นั่นแม่เศร้าหายไปเศร้าแล้วบ่
แม่บีไปแล้ว
อุ้ยยังบ่ยัง
เออเออ บ่ทันเศร้าปานไหน
บ่ทันปานใดว่าซั่นนี่แม่ว่า
ใจเย็นๆนะแม่เด้อ
เจ้าอย่าไปยุเราเลยเราให้บ่เศร้าเด้มื้อนี้
พระอาชิตา
เอาล่ะพี่น้องเอา เอาพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็พายไปอีก
อ้าว
แหน่
โอ้
ผู้ใดนอกบัดนี้
มาแต่ไสดิอ่ะลบแน่ลบแน่ลบแน่
โอ้โห
อะไรนะ คำลวง
ไอ้ไอ้
โอ้ยคุณการชัยอะไร
ปาดนี่หยังนี่นี่หยังนี่เสื้อตัวนี้ไหม
ไว้คือประทัดใจเสือเจ้า อยู่ในรถเสือโลดคือกันเมื่อเขาจังแลกกัน
ปาด สวัสดีครับโอ้ย
ตบปุ๊บใช่ปะ
ฝากช่องหน่อยๆหน่อยเด้
ประทัดใจ
ครับผมเสื้อ
อคำมอดลำเพลิน OFFiCIAL
คำว่าลำเพลิน Official ครับ ช่องพี่ขมอด
หน่อยๆสุดยอดอีหลี
อย่าลืมไปติดตามนะครับ ประมาณอีก
สีสวยนะ
อีกอยู่สองสองร้อยประมาณสองร้อยกว่าก็ฮอดสองแสน
สองแสน
ช่องน้อยๆพะนะ
เปิดได้อาทิตย์เดียว
เอาแม่เอาแม่ไอ้ไอ้ไอ้เพิ่นมา
เปิดได้อาทิตย์เดียวก็สิสิสิเป็นแสน
เปิดได้อาทิตย์เดียวสิเป็นแสนแต่จังไดจังว่าส่องน้อยๆพะนะวะ
ขมอดยังมามาแม่ ขมอดขมอดบ่ครับ
คำ คำบอก
เราเราบ่อยู่ครับขมอดเราขมอดเราไปสบายแล้วครับ
ยังไม่ได้มาเลย
ขมอดเราไปสบายแล้ว ขมอดบ่ไป โอ้
จำบ่ได้หรอ
จำว่าอะไรได้เนาะ
จำได้แต่ข้าพูดเฒ่าเนาะ
อุ้ยบางแนวหุ่นโล่งละพี่น้องครับโล่งละ
นี่ละหลักฐานข้อสุดท้ายนี่ละเรา
ตะไนเนาะ เอ้ยหมูเขาเขากระทายจากของโล่งเหรอแม่
ยกติดแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาเปรียบเลย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เฮ้ย
โอนได้ครับโอนได้
ยังมวนเลยเด้อพี่น้องครับ เอ้าพอกันเนี่ยมันแรงครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ
แลกจับ.